วันนี้ก็กลับมาเจอกับหนูเด็กหญิงจุฑามาศเป็นเสริม นักเรียนโรงเรียนบ้านของแรสปปกระบี่ รับหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์น้อยต่อจากคลิปก่อนหน้าที่เราได้ไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่วัดมหาธาตุแหลมสัก ตอนนี้หนูกำลังจะพาทุกท่าน มาเที่ยวชมธรรมชาติอันสวยสดงดงามในอุทยานแห่งชาติธารโบกขรณีกันค่ะ อุทยานแห่งชาติธารโบกขรณี เดินทางจากโรงเรียนบ้านคลองแรดไปยังสี่แยกไฟแดงที่ว่าการอำเภออ่าวลึก จากนั้นขับตรงไปประมาณ 1 กิโลเมตร ก็จะถึง ที่ทำการอุทยานทางขวามือค่ะ ซึ่งเราสามารถจอดรถที่ลานจอดรถ และเดินไปยังจุดจ่ายค่าธรรมเนียม เข้าสถานที่ก่อนเข้าอุทยานได้เลยนะคะ นี้เราอยู่ที่ทางเข้าอุทยานแห่งชาติธารโบกขรณีค่ะ นี่คือแผนผังของอุทยานแห่งชาติค่ะ ราคาคนไทยผู้ใหญ่ 60 บาท ราคาเด็กคนไทย 30 บาท ราคาคนต่างชาติผู้ใหญ่ 300 บาท ราคาคนต่างชาติเด็ก 150 บาทค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อุทยานแห่งชาติธารโบกขรณีค่ะ ซึ่งน้ำตกธารโบกขรณี มีวิวที่งดงามด้วยความร่มรื่นของป่าไม้และเสียงน้ำตกไหลตลอดทาง โดยมีจุดเด่นคือสระน้ำสีเขียวมรกตที่ใสสะอาดและลึกถึง 5 เมตร และมีจุดชมวิวธารน้ำที่ไหลจากปากถ้ำตรงนี้คือต้นสีตรังที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงปลูกไว้ค่ะ ซึ่งเคยเป็นที่เสด็จของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ด้วยนะคะ Next one I recommend ธารโบกขรณี National Park the park in the middle of the jungle. Turquoise water go from cave into stream. It's perfect place to jump into a waterfall and swim in the small lagoon. Even on hot days, the sea provides shade and keep to swimmer. Do not bring soap and shampoo. อุทยานแห่งชาติธารโบกขรณี มีน้ำสีเขียวเทอร์คอยส์น้ำมาจากถ้ำเราสามารถลงไปเล่นน้ำว่ายน้ำในหนองน้ำได้ค่ะ ถึงแม้อากาศมันจะร้อน แต่ก็มีต้นไม้คอยให้ความร่มเงาเย็นสบาย นักท่องเที่ยวที่จะมาว่ายน้ำห้ามนำสบู่และยาสระผมมานะคะ ในตอนต่อไปหนูจะพาทุกท่านไปยังสถานที่สำคัญอีกแห่งนั่นก็คือถ้ำผีหัวโต อย่าลืมเข้ามาติดตามหนูในตอนหน้าด้วยนะคะ